แบบนี้มันสะใจท่านผู้ชมแล้วครับแล้วสะใจไว้ตาไม่ลาช้าไปดูว่าปีเล่นกองหลวงเกียงไกลเกียงไกลบรรเลงสิงแบบนี้ถูกใจไว้ถูกใจไว้แม่ทองคำแม่ทองคำเทพจะรอถอนดูว่าไอ้ตีอยู่ในร่องนั้นบ้างตีหนุ่มเมืองเพชรตีหนุ่มเมืองเพชรหรือว่าเจ้าหนุ่มเมืองเพชรส่งท้ายส่งให้ตีพายตีพายตีดูบอกว่าตีบวกกระเวยนครสวรรค์แต่ว่าเจ้าแม่ทองคำนั้นมีไอ้ชอน้ำชัยเจ้าแม่ชอน้ำชัยแล้วก็แป้นางหัวท้ายเพชรสมบงเอาแล้วเว้ย
เอาระไว้เอาระวาต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างตามตอนนี้กอดคอเสมอกันเลยครับใครจะรอดตาผ่านก่อนกันเจ้าแม่ทองคำทองคำเทพจรุตอนร่องน้ำสีแดงสาวเมืองเพชรไอ้หนุ่มเมืองเพชรไอ้หนุ่มเมืองเพชรเริ่มจะแตกแล้วเว้ย เมืองเพชรแตกแล้วจ้า
เอาละเว้ยงานนี้สู้กันเต็มร้อยเต็มล้านเอาละเว้ยถึงก็ต้องเคาะบอกให้ยอดหายใจว่าแล้วไอ้หนุ่มเมืองเพชรเงยหน้า เฮ้ยอะไรเกิดขึ้นไม่เป็นไรขอเสียงตบมือ โอ้โห
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า
ว่า
ตัดสินใน เรือร่องน้ำน้ำเงินครับหนุ่มเมืองเพชรเป็นเรือชนะหนุ่ม